สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้ยายนำเสนอแกง เขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้ไก่เราซื้อมาเป็นไก่สำหรับแกงที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ เครื่องแกงเขียวหวานเราก็ซื้อมาเนี่ยยายใส่ก็ประมาณ ขีดครึ่งนะประมาณขีดครึ่ง ตอนแรกเราก็ตั้งหัวกะทิ ซึ่งเป็นกะทิกล่องเนี่ยค่ะให้เคี่ยวให้มันแตกมันแล้วก็เอา เครื่องแกงไปผัดให้หอม หลังจากผัดให้หอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่ลงไป ไปผัดช่วงนี้เราก็จะ เติม น้ำตาลโตนดลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ดอกเกลือไปหน่อย เราไม่ต้องใส่เยอะนะความเค็มเพราะว่าในเครื่องแกงก็จะเค็มละ เราก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะ ยายก็ผัดเคี่ยวจนกระทั่งมันเข้มข้น เนี่ยค่ะเมื่อกี้ยายเติมน้ำลงไปหน่อยตอนนี้ก็เราก็จะ เป็นขั้นตอนใส่ผักแล้วนะ ซึ่งวันนี้ยายก็จะมีเลือดไก่ด้วยมีเลือดไก่ ผักที่ใช้ก็มีมะเขือพวงต้นที่บ้านยายแล้วก็ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะกับ เดี๋ยวให้ดูมะเขือเปราะกับมะเขือยาวก็ต้นที่บ้านเหมือนกันค่ะ นะต้นที่บ้านเหมือนกัน หั่นแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยค่ะ แช่น้ำเกลือมันจะไม่เค็ม ตอนนี้เราจะเติมน้ำขั้นตอนนี้เราจะเติมน้ำไปเพื่อให้มันพอเพียงสำหรับการที่เราจะเติม มะเขือลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวกะทิเราก็ตบท้ายทีหลังนะคะ ตบท้ายทีหลังเลย นี่ เปิดไฟแรงนิดนึง นะ เปิดไฟแรงนิดนึง ส่วนผัก ใบมะกรูดกับใบโหระพาเนี่ยเราก็เอาจากที่บ้านเรานี่แหละค่ะ พริกชี้ฟ้าวันนี้ยายไม่มียายก็ใส่พริกที่มีอยู่ พริกขี้หนูเม็ดเล็กพริกกะเหรี่ยงใส่ลงไปเพื่อตกแต่งให้มีสีสันสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือ ลงไปเลย แช่น้ำเกลือไว้หน่อยนะคะมันจะได้ไม่ดำค่ะ เปิดไฟแรงนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยปิดฝานะคะ นานๆครั้งกับแกงเขียวหวานเราไม่ได้แกงบ่อยค่ะ มะเขือต้นที่บ้านเราเยอะมาก พอเยอะจัดนี่เราจะไปทำอะไรกินก็ไม่รู้จะกินอะไรมากมาย ก็เลยทำแกงเขียวหวานนี่แหละค่ะ ตอนนี้ยายจะปิดฝาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือพวงไปเลยดีกว่า เพราะมะเขือพวงก็สุกไม่ยากค่ะ ยายใส่เยอะนิดนึงอ่ะ ยายชอบกิน เนี่ยค่ะ อ๋อ มะเขือพวง ดกดกต้นที่บ้านเนี่ยค่ะ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ปิดฝาสักรอบนึง ให้พอมันเดือด แล้วก็ใส่เลือด ใส่ผักนะคะ เราอาจจะกินกับขนมจีนก็ได้ ก็แล้วแต่คนชอบ สำหรับยายก็ชอบกินกับข้าวสวยตามปกติ แต่เดี๋ยวจะซื้อขนมจีนให้ลูกๆ เพราะลูกๆบางคนก็ชอบกินกับขนมจีน เอาล่ะ เดือดรอบนึงแล้ว เราก็จะใส่เลือดลงไปเลยค่ะ มันมีน้ำอยู่หน่อยต้องเอาหยิบ ยายชอบกินเลือดไก่ ถูกค่ะ ก้อนละ7 บาทเอง เห็นไหม ตอนนี้ยายก็จะใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือของเราสุกเกินไปค่ะ ใส่ลงไปในกล่องนี้ก็เหลือไว้นิดเดียว เห็นไหมสีสันน่ารับประทานหรือยังคะเนี่ย น้ำเราจะใส่เยอะใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบ้านนะ ถ้าบ้านไหนชอบราดน้ำเยอะๆก็เติมน้ำลงไปเยอะหน่อย แต่ข้อสำคัญเครื่องต้องถึงค่ะ มันจะได้เข้มข้น ไม่ใช่ว่าเราใส่น้ำเยอะเครื่องแกงเราก็ใส่น้อยมันก็จืดชืดมันจะไม่อร่อย แกงเขียวหวานนี่เวลาเราไปกินกับข้าวก็ดีกับขนมจีนก็ดีนะมีน้ำปลาพริกโอ้โหสุดยอดเลยใส่ลงไปพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆเนี่ย นะยายชอบกินแบบนั้น ในน้ำปลาพริกเราก็อาจจะบีบมะนาวลงไปนิดนึง นะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะเริ่มใส่ผักแล้วผักเนี่ย โหระพาใบมะกรูด ใส่เยอะเลยไม่หวงเพราะต้นที่บ้านเราเองค่ะ ต้นที่บ้านเราเอง เดี๋ยวยายจะชิมหน่อยนะ เอาช้อนเนี่ยชิม รสชาติอร่อยลงตัวแล้วค่ะ ได้เลยได้เลย เปิดไฟเร่งอีกนิดนึง ใส่กะทิที่เหลือลงไป พอเลย ปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงมะเขือยาว3อย่างปนกันเลยค่ะ สุดยอดสุดยอด แค่นี้ค่ะลองทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ